สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยก็มีวิธีขยายพันธุ์สตรอเบอรี่มาฝากทุกคนนะคะ อ่า ท่านไหนที่ขยายเป็นแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ สำหรับคนที่ อ่า ขยายยังไม่เป็นนะคะ นี่ค่ะ ปุ้ยขยายพันธุ์เขาด้วยไหลของเขาเองนะคะ ช่วงนี้คือมันก็จะท้ายเดือนละ ท้ายเดือนของ เอ่อ เหลืออีกเดือนนึง ซึ่งกำ เอ่อ จะหมดหน้าร้อนเนาะ อีกเดือนนึงค่ะ ที่จะหมดหน้าร้อน ซึ่งไหลเขาก็ออกมาค่ะ ปุ้ยก็เลยต้องขยายพันธุ์เขาด้วยไหลนะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่เลย ขยายพันธุ์ด้วยไหลค่ะ นะคะ นี่ เดี๋ยว อ่า ไปรับชมกันเลยนะคะ ไปค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ปุ้ยก็จะพามาขยายวิธีขยายพันธุ์สตรอเบอรี่นะคะ ทุกคนเห็นไหลมันไหมคะ นี่ เมื่อวานปุ้ยมาถอนหญ้าเนาะ ปุ้ยก็ได้เห็นไหลเขานะคะ นี่ก็เลยเออว่ามาทำคลิปดีกว่า เผื่อเพื่อนๆทางบ้านอยากจะปลูกสตรอเบอรี่เนาะ นี่ นี่ค่ะ มันจะมีไหลของเขาเนาะ นี่นี่นี่ แล้วเขาก็จะมีรากนะคะ วิธีขยายพันธุ์เขาเราอย่าเด็ด เด็ดเขาออกจาก อ่า ไหลนะคะ อย่าเพิ่งเด็ดเขาออกจากไหลนะคะ ให้เรา ให้เราเตรียมดินแบบนี้นะคะ นี่ เตรียมดินใส่กระถางเล็กๆมานะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็นำเขาลงไปเลยค่ะ นี่ ปุ้ยจะใส่กระถางละ เอ่อ สองต้นนะคะ กระถางละสองต้นเนาะ ปุ้ยใช้ดินธรรมดานะคะ ไม่ได้ใช้ดิน อ่า อ่า พิเศษอะไรเนาะ คือ เอ่อ ไหลสตรอเบอรี่นี่คือปลูก ปลูกง่ายมากเลยนะคะ ขยายพันธุ์ง่ายค่ะ นี่ เราก็เอาดินเข้ามาใส่กลบ กบ นี่ค่ะ เราก็จะทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เราก็จะเอาวางตรงนี้แหละ จนกว่า จนกว่าเขาจะติดนะคะ แล้วเราค่อยจะมาทำการตัดเขาเนาะ ตัดเขาออกจากไหลนะคะ นี่ อันนี้ราก อันนี้คือรากยาวมากทุกคน นี่ เก็บแขนเสื้อก่อน นี่ค่ะ คืออันนี้รากยาวมาก เอา เอาถุงมือมาถุงเดียวเอง นี่ค่ะ นี่ กระถางละสองต้นนะคะ นี่ แล้วแต่ แล้วแต่ใครจะเอากระถางละต้นก็ได้ค่ะ ไม่ว่ากันเนาะ อันนี้คือปุ้ยเห็นว่า อ่า ไหลมันเยอะเกินไป ถ้ากระถางเดียวมันอาจจะไม่พอนะคะ แต่ถ้าอันไหนกระถางเล็ก ปุ้ยก็จะเอากระถางละหนึ่งไหล เอ้ย หนึ่งต้น นะคะ นี่ ใส่มันเข้าไปเลยค่ะทุกคน อันนี้เราก็สามารถ เนี่ย เนี่ย อันอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นไหลไปอีก แล้วก็โค้งมาใส่ที่เดิมก็ได้นะคะ นะ นี่ ปีหน้าเราก็จะได้พันธุ์สตรอเบอรี่ เยอะๆ เอาไว้ปลูกเยอะๆค่ะทุกคน ไม่ต้อง ไม่ต้องไปซื้อเขาเนาะ ซื้อเขาอะต้นหนึ่งก็หลายดอนอยู่นะคะ หลายดอนนะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่า ไม่ ไม่ใช่ว่าถูกๆนะคะทุกคน หลายบาทอยู่นะ เรา เราทำอย่างนี้ได้เราก็ทำ คือที่เขาเอามาขายเขาก็ทำแบบนี้แหละค่ะ เขาก็ทำแบบนี้แหละ มาขายให้เรา เอาอันนี้มัน มันมีสองไหลอะ แล้วปุ้ยจะปลูกไงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน กระถางเล็ก ใส่กระถางเล็ก นี่ นี่ แล้วก็ดินใส่ ทุกคนอาจจะไม่เห็นเนาะ ก็จะทำยังไงดีวะ เห็นไหมเอ่ย นี่กระเถิบมาอีกค่ะทุกคน กระเถิบมา นี่ บาง บางไหลมันก็ อ่า ติดแล้วนะ อันเนี้ย อันนี้คือไหลมันนะ ไหลมันไปคือมันขาดไปแล้ว อันนี้คือมันติดไปแล้วนะคะ มัน มันติด อ่า อยู่นี่แล้ว โอ้ย อันนี้ไม่ถึงอ่ะ อันนี้มันไม่ถึง อันนี้ถึงอยู่ คือตอนเนี้ย ลูกเขาหมดแล้วอ่ะ ตอนนี้ไหล ไหลเขาก็จะออกเนาะ ตอนนี้ลูกเขาไม่มีแล้วนะคะ ไหลเขาก็จะออก ไหลออกเยอะเลยค่ะ นี่ นี่ นี่ไหลหนึ่ง อีกไหลหนึ่งเนาะ มัน เดี๋ยวก่อน นี่ นี่มันคือมันลงรากแล้วนะ นี่คือมันลงละ นี่ เราก็ขุดเขาขึ้นมา เดี๋ยวก่อน คือเขาเยอะมาก เราพยายามจะไม่ให้เขาขาดนะคะ นี่ ปุ้ยจะพยายามอ่ะ คือไม่อยากให้เขาขาด เพราะเดี๋ยวมันจะเหี่ยว ถามว่ามันติดไหม ถ้าเรา ถ้าเราจะตัดเลยเนาะ ติดค่ะ ติดค่ะทุกคน ติดนะ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่งาม ใช้เวลานาน กว่าเขาจะงามขึ้นมานะคะ นี่ ถ้าทำแบบนี้เขาก็จะงามเร็ว นี่ อันนี้ก็ใส่ตรงนี้ค่ะ ไหลละสองต้นนะคะ สตรอเบอรี่ปีนี้ปุ้ยได้กินน้อยมาก อันนี้ปุ้ยก็จะใส่ตรงนี้ให้มันเกิดราก เกิดอะไรตรงนี้ เออ นี่ ปุ้ยก็ทำอีมั่วอีตัวนะคะ นี่ ทุกคนดู นี่ ไหลละสองต้นนี่คืออย่าเพิ่งตัดเขานะ ให้เขา อ่า ราก รากเขาออกก่อนเนาะ เราถึงจะมาตัดเขานะคะ นี่ อันนี้คือไหลอีกเนี่ย ไหลเยอะมาก นี่ อย่างเงี้ยเรา เราสามารถ อ่า ปีหน้าเราสามารถนำเขาขายได้นะ กระถางละสองดอล สามดอล อะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ย เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูว่าปุ้ยจะขายไหม เออ ไม่ใช่ ปีหน้า ปีหน้า ปีหน้ามารอดูกันนะคะ นี่ อ๋อ มันไม่โฟกัส เดี๋ยวก่อน นี่ค่ะ เมื่อกี้กล้องไม่โฟกัสนะคะ นี่ เพราะมันเจอใบมะกรูดบังเนาะ ไม่โฟกัสเฉยเลย นี่ นี่ค่ะ ก็คือมือเดียว มือหนึ่งถือกล้อง เมื่อวานปุ้ยมาถอนหญ้าปุ้ยเลยเจอไง คือไหลเยอะมาก นี่ ไหลมันเลื้อยออกมาเนาะ โอเค เนี่ยค่ะทุกคน คือลูกเขาก็ยังออกอยู่นะ แต่ว่าไม่สวยละ นี่ เห็นไหมคะ เมื่อวานปุ้ยก็มาเก็บไปนี่ค่ะ ลูกเขาก็จะเล็กละ แล้วเขาก็จะเกิดไหลนะคะ นี่ นี่ นี่คือไหลของเขา แต่ส่วนในพวกในกระถางเนี่ยคือไหลมันน้อย ฮัลโหล นี่คือพวกในกระถางไหลมันจะน้อยเนาะ นี่ปุ้ยก็จะ ถ้าติดแล้วปุ้ยก็จะตัด แล้วก็จะมาพ่วงกับไหลนี้นะคะ เนี่ย ทางนี้ก็เกิดเนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะ เป็นสตรอเบอรี่ ขยายพันธุ์สตรอเบอรี่เนาะ นี่ มีไหลอีกไหม ไม่มีแล้วค่ะ นี่นี่นี่ คือลูกนี้กำลังจะโตนะคะ นี่ นี่เดี๋ยวปุ้ยไปพาไปดูลูกแดงๆค่ะ มีอยู่ลูกหนึ่ง นี่ นี่ค่ะทุกคน เนี่ยมีลูกหนึ่งนะ แดงๆนะ เนี่ย แดงๆค่ะ ส่วนพวกนี้ไหลยังไม่มีนะคะ อันนี้ไหลยังไม่มี คือเขายังออกลูกอยู่เนาะ เขายังมีลูกออกมาอยู่ ไหลเขาก็เลยยังไม่ออก เมื่อไหร่ที่เขาไม่มีลูกแล้ว หรือลูก ลูกเขาไม่ ไม่สามารถใหญ่ขนาดเนี้ย เขาก็จะออกลูกมาให้ เอ่อ ออกไหลมาให้เราได้ อ่า ขยายเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา เรามารอ รอดูตอนที่เรา ที่ปุ้ยตัด ตัดไหลเขาออกจากต้นนะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะทุกคน วันนั้นเรามาขยายสตรอเบอรี่นะคะ ตอนนี้ก็ได้เกือบสองอาทิตย์แล้วค่ะ แล้วปุ้ยก็จะมาตัดไหลสตรอเบอรี่นะคะ ตัดออกจากต้นเขาเลยค่ะ นี่เนาะ ปุ้ยจะมาตัดเขาออกจากต้นเลยนะคะ นี่วิธีขยายพันธุ์สตรอเบอรี่ของปุ้ยเนาะ นี่ นี่ค่ะ อีกเครือหนึ่ง นี่ค่ะ นี่ ได้แล้วนะคะ ในนี้ก็จะประมาณสามต้นเนาะ นี่ค่ะ นี่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากขยายพันธุ์สตรอเบอรี่ใช้ไหลมันขยายพันธุ์เลยนะคะ บางคนก็จะมีแบบขยายด้วยเม็ดอะไรก็ว่าไป ส่วนเม็ดปุ้ยไม่เคยลองเนาะ ปุ้ยเคยลองแต่แบบนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ปุ้ยก็ได้พันธุ์สตรอเบอรี่ไว้ปลูกปีหน้าแล้วค่ะ คือถ้าหน้าหนาวมาเขาก็ไม่ตายนะคะ ปุ้ยก็จะเก็บเขาไว้ร่มๆนะคะ เขาไม่ตายเขาทนมากเลย เดี๋ยวปุ้ยก็จะ อ่า ตามตัดให้หมดค่ะเนี่ย เนี่ย เนี่ย ตัดให้หมดเลยค่ะ นี่ ตัดเขาออกให้หมดนะคะ ตัดเขาออกจากไหลค่ะ นี่ แล้วเขาก็จะเกิดไหลใหม่ค่ะ เกิดไหลใหม่แล้วเราก็จะทำกระถาง กระถางมาใส่เขาอีกนะคะ เห็นไหม เขา เขามีรากค่ะทุกคน เห็นไหม รากเขาเกิด เราก็จะทำกระถางมาขยายพันธุ์เขาต่อไปเรื่อยๆนะคะ นี่ อันนี้ก็เกิดไหลใหม่มาอีกนี่ จากต้นนะคะ นี่ต้น ต้นอยู่นี่นะคะ นี่ ต้นเขาอยู่นี่ นี่ ปุ้ยก็จะทำขยายไปเข้าไปเรื่อยๆนะคะ เผื่อปีหน้าได้ปลูกเขาได้เยอะๆเนาะ นี่ เดี๋ยวก่อน ขยับกล้อง ขยับกล้องค่ะทุกคน นี่ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ เพื่อจะตัดตัดเขาเนาะ นี่ เดี๋ยวก่อน ไม่รู้เขา อึ๊บ อ่า เอ้ย อันนี้มีไหลเดียว นี่ นี่ค่ะ นี่ ถึงเราจะตัดออกเราก็ต้องเก็บเขาไว้ใน อ่า ร่มๆนะคะ นี่ เผื่ออาจเราอาจจะ อ่า มันอาจจะยังไม่ติดดีเนาะ หรือยังไง แต่มันมีรากแล้วค่ะ คือ เนี่ย ปุ้ย ปุ้ยมาขุดตรงเนี้ย เนี่ย ไหลเนี่ยเห็นไหม รากมันเห็นไหมคะทุกคน เนี่ย ปุ้ยมาดึงดูเนาะ ปุ้ยมาดึงอันนี้ดู คือรากเขาออกแล้ว แต่อันเนี้ยปุ้ยเพิ่งดึงออก ปุ้ยยังไม่ตัดนะคะ <laughs> ปุ้ยกลัวเขาตายเนาะ นี่ เห็นไหมคะ แล้วเขาก็จะเกิดไหลมาอีกนี่ เห็นไหมคะ มันไม่โฟกัสเนาะนี่ นี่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  เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ นี่เขาก็จะมีไหล แล้วก็มีรากมาอีกค่ะทุกคนเนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย รากเขาก็จะเกิด เนี่ย นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ วิธีขยายพันธุ์สตรอเบอรี่ของปุ้ยเนาะ ขยายแบบนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ขยายเป็นแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ นี่ ส่วนต้นนี้ปุ้ยก็จะตัดนะคะ นี่ คือรากเขาออกละ ตัดเขาค่ะ นี่ อึ๊บ นี่ ตัดเขาออกจากต้นเลยค่ะ นี่ได้อีกแล้วค่ะ นี่ กระถางนี้ปุ้ยก็จะตัดเนาะ กระถางนี้ปุ้ยก็จะตัดออกออกจากต้นเนี่ย คือ คือต้นเขาเนี่ย มัน มันมา มันมาจากต้นเขานะคะ ปุ้ยก็จะตัดนะคะ ส่วนตรงนี้มันออกมาตรงนู้น ปุ้ยก็ยังไม่ตัดนะคะ นี่ เพราะว่าไอ้ไหลเนี่ย ปุ้ยดึงเขาเนาะ ปุ้ยดึงเขาออกมา <laughs> ปุ้ยกลัวเขาจะตาย นี่ค่ะ นี่ ปุ้ยได้เยอะเลย ตอนนี้ปุ้ยก็ได้ตัดเขาออกมาแล้วนะคะ เรียบร้อยทุกคน นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวปุ้ยก็จะนำเขานำดินเนาะ มาขยายไหลนี้ต่อนะคะ นี่ คือขยายไปเรื่อยๆค่ะ ได้เท่าไหร่เท่านั้น คือกระถางเล็กเนี้ย ปุ้ยเยอะมาก แต่ว่าปุ้ยต้องไปซื้อดินมาก่อนนะ ไปซื้อดินมาก่อน ไปหาดินมาก่อนนะคะ แล้วก็มาขยาย คือพรุ่ง อ่า ปีหน้า ไม่ใช่พรุ่งนี้ ปีหน้าคือปุ้ยจะขยายเขาเยอะๆเลย คือปลูกเขาเยอะๆเลย คือผักอันไหนที่มัน ที่ตรงไหนที่มันไม่งามอ่ะ คือปุ้ยจะไม่ปลูกผักละ คือบ้านปุ้ยมันจะเป็น อ่า ที่เนินอย่างเงี้ยใช่ปะ คือแบบมันเป็นเนินไง เวลาเรารดน้ำอ่ะ ผักน้ำมันก็ไหลลงไปข้างล่างหมดเนาะ มันไม่ใช่ที่ราบเนาะ นั่นแหละปุ้ยก็จะใส่พวกสตรอเบอรี่เขาเข้าไปค่ะ นี่พวกสตรอเบอรี่ นะ โอเคค่ะ คลิปนี้ ปุ้ยไม่ได้มีอะไรมากมาย อาจจะไร้สาระไปบ้าง นู่นนี่นั่น คนไหนที่เข้ามารับชมปุ้ยก็ขอบคุณมากนะคะ คลิปนี้ปุ้ยไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ